ข้อนี้เป็นข้อสอบจริงที่เคยออกสอบตำรวจมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้อนี้ทำยังไง เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์กันเลยนะคะ เขาบอกว่าครูบางคนนะเป็นคนดี นั่นหมายความว่าเราจะต้องเอาวงของครูกับวงของคนดีมาซ้อนทับกันแค่บางส่วนเนาะ เพราะตรงนี้เชื่อมด้วยคำว่าบางคนนะคะ อันนี้เป็นวงของครูนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นวงของคนดีนะคะ ซ้อนทับกันแค่บางส่วนแค่นี้ ทีนี้มาอ่านโจทย์ต่อนะคะ เขาบอกว่าคนดีทุกคนเลยนะ ร่ำรวย ซึ่งข้อนี้เชื่อมด้วยคำว่าทุกคนเนาะ นั่นหมายความว่าเราจะต้องเอาวงของคนดีไปยัดใส่ในวงของร่ำรวยนั่นเอง แต่วงของคนดีเราวาดแล้วอะใช่ไหมเราไม่วาดซ้ำละ งั้นเราก็เอาวงของคนดีไปยัดในวงร่ำรวยเลย สมมติครูนุ๊กให้วงร่ำรวยเป็นวงนี้ เอาไปยัดเลยนะคะ เราก็จะวาดได้เป็นประมาณนี้ โอเคปะเห็นปะ วงของคนดีนะ ไปอยู่ในวงของร่ำรวยละทีนี้เขาถามว่าข้อใดสรุปถูกต้อง เราไปดูช้อยกอไก่ก่อน เขาบอกว่าครูทุกคนเป็นคนรวย ก็คือครูทุกคนเป็นคนร่ำรวยเนี่ยจริงหรือเปล่า เราไปดูก่อนนะคะว่าครูเนี่ยอยู่ตรงไหน ครูเนี่ยก็จะอยู่ในวงของครูนะ จริงๆแล้วเนี่ยจะมีครูอยู่ในวงเนี้ยเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ จุดหนึ่งจุดเนี่ยครูให้คือครูหนึ่งคนละกันเนาะ จริงๆแล้วมีครูเนี่ยอยู่เต็มวงนี้เลย เราก็ดูเลยว่าเอ๊ะครูทุกคนเนี่ยอยู่ในวงของร่ำรวย
จริงไหมคะ
ไม่อยู่ทุกคนเนาะ อยู่แค่บางคนก็คือคนที่อยู่บริเวณนี้เท่านั้น ถูกปะไม่ได้ทุกคน แสดงว่าข้อนี้ไม่ใช่คำตอบของเราแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อข้อขอไข่ คนจนเป็นคนดีจริงไหมเราก็ไปดูเลยว่าคนจนอยู่ในวงของคนดีจริงไหมคะ ข้อนี้ไม่ได้พูดถึงคนจนเลย แสดงว่าข้อนี้ก็ไม่ใช่ละ จากนั้นเขาบอกว่าครูบางคนร่ำรวยจริงไหม เราก็ไปดูเลยว่าครูบางคนอยู่ในวงร่ำรวยไหมคะ ซึ่งเราจะเห็นว่ามีครูบางคนนะอยู่ในวงร่ำรวย ก็คือครูที่อยู่บริเวณตรงนี้ไง เห็นปะดังนั้นข้อนี้นะคะก็คือตอบข้อคอควายได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังจะเตรียมตัวสอบนายร้อยหรือสายพิสูจน์หลักฐานนะคะ แล้วก็ยังไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าเราจะทำข้อสอบได้หรือเปล่า เราเก็บเนื้อหาครบหรือยังนะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากทำข้อสอบเยอะๆ อยากเก็บข้อสอบให้ได้ทุกแนวนะคะ ครูนุ๊กแนะนำเป็นชุด test ชุดนี้เลยค่ะ ครูนุ๊กเนี่ยได้เก็งข้อสอบให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะ เท่าที่จะสามารถออกข้อสอบได้นะคะ ก็จะมีข้อสอบทั้งหมด 10 ชุดนะคะ รวมเป็นทั้งหมด 200 ข้อค่ะ แล้วพอทุกคนทำเสร็จแต่ละชุดนะคะ ครูนุ๊กก็จะมีไฟล์เฉลยเป็นเฉลยละเอียดแบบนี้ให้ด้วยค่ะ อันนี้แอบเอาคะแนนเพื่อนๆมาให้ดูนะคะ 2 คนนี้โหดมาก คือสอบครั้งแรกคือฝึกทำครั้งแรกเนี่ยก็คือได้ 20 เต็มเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจชุด test นะคะ ก็สามารถทักมาได้ที่นี่เลยค่ะ